ซับเราเปลี่ยนตอนนี้หาที่เปิดไฟเจอเรียง
เจอแล้วเจอแล้วไอ ไอไอไอ ไออุณหภูมิเนี่ยเราต้องอยู่ในห้องนั้นด้วยนะถึงจะรู้มันน่าจะต้องแบบเอาไปโยนสุ่มไว้สักห้องหนึ่งอะ
Maybe basement วะ Give us a sign เอ้ยลืมดูชื่อไปดูชื่อกัน Walter Rook Walter Walter give us a sign
มึงไม่อยู่ด้านบนแล้วมึงไม่อยู่ข้างล่าง
Give us a sign
บนแน่เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟ ไฟ ไฟติดติดดับดับ Walter talk to me you dead in the toilet right
ห้องไหนไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยห้องนั้นไฟดับเหรอ
ใช่มันปิดไฟรู้สึกเหมือนจะห้องนี้นะลองดู อี เอ็ม เอส ดิ
นิ่งเลยวะ มันปิดไฟแล้วมึงเบนมันปิดไฟอีกแล้ว กูเปิดมึงปิดกูเปิดเอาดิ Show yourself
เราไปดู มันเป็นต้องปิดไฟในห้อง
มีอะไรบ้างนะ มี ghost orb ปะ
อ่ามีน่าจะ freezing ด้วยว่ะติดลบละออกก่อนออกก่อนออกก่อน มันแห่หนูมันแห่หนูเมื่อกี้
บีส <laughs> กูออกมาทันเลยสัส โอเคฮันตู
ที่ที่มันไม่ล่าเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เพราะมันยังไม่เย็น
เออมันบอกว่า
อันตู่จะวิ่งไวเมื่อเย็น